อัปเดตตั๊กแตนอายุสามสิบหกมื้อจ้า ติดปีกประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะ บางตัวก็ยังเป็นไอ้เสื้อกั๊ก บางตัวก็ติดปีกเรียบร้อยแล้ว อีกสักพักก็คงสิน่าสิจับคู่ให้เห็นจ้ะ มื้อนี้ได้ยอดอ้อยมาให้กินจ้ะ ของโปรดเพิ่นเลย ช่วงนี้คนตัดอ้อยหลาย เราก็เลยมียอดอ้อยให้ตั๊กแตนกินจ้ะ กลิ่นของยอดอ้อยสิหอมหอม หอมคืออ้อยจ้ะ หอมคือน้ำอ้อยเนาะ ตั๊กแตนเพิ่นก็สิมัก ผู้ใดมีอ้อยก็ลองเอามาให้กินเบิ่งเด้อจ้ะ ยอดอ้อยที่เขาเจ้าตัดอะ เขาเจ้าบ่แพงจ้ะ เราสามารถไปเอาได้ มีอาหารเสริมมามื้อนี้จ้ะ พอดีกล้วยสุกเครือหนึ่งแล้วมัน มัน มันโลนจ้ะ มันเน่า ก็เลยได้มาลองให้เพิ่นกิน บ่ค่อยกินปานใดจ้ะ บ่ค่อยโปรด ส่วนมากสิไปกินยอดอ้อยแทนจ้ะ คุณยายนั่งอยู่ทางนอก คุณยายก็ได้กินยอดอ้อยหอมหอม หอมคือน้ำตาลอ้อยจ้ะ คนก็หอม ตั๊กแตนก็คือสิหวานย้วยย้วยเลยแหละจ้ะ กลุ่มนี้ก็มีเทิงติดปีก มีเทิงบ่ทันติดปีกจ้ะ สายแล้วก็เริ่มสิกินแล้วจ้ะ ตากแดดอิ่มแล้วก็เริ่มสิกินแล้ว มุมพู้นเพิ่นกำลังลอกคราบจ้ะ พู้น ติดขอบมุ้งอยู่พู้น กำลังสิลอกคราบติดปีก วิวัฒนาการของตั๊กแตนจ้ะ ธรรมชาติให้มาจั่งซี้ ฝั่งนั้นก็สิไปยืน ไปจับอาบแดด แดดมาทางพู้นก็สิไปอยู่ทางพู้นจ้ะ ส่วนตัวนี้เพิ่งจะลอกคราบเสร็จแล้ว ปีกยังขาวขาวอยู่จ้ะ ปีกยังใสใสบางบางอยู่ อีกสักพักจ้ะ ประมาณเที่ยงนี่เพิ่นก็สิ ปีกก็สิเริ่มเป็นปีกตั๊กแตนออกลายแล้วจ้ะ ใช้เวลาบ่โดนจ้ะ ช่วงลอกคราบนี่ก็ระวัง ระวังเพิ่นกินกันเองจ้ะ ต้องหาอาหารให้เพียงพอ อย่าให้อดอาหารนะจ้ะ บ่ซั้นเพิ่นสิกินกันเอง ตัวใดอ่อนแอก็สิถูกกินไปจ้ะ ดูแลเป็นพิเศษช่วงนี้ คันผ่านช่วงนี้ได้ก็สิ เปอร์เซ็นต์รอดก็สิอยู่ที่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย